สวัสดีครับ พบกับช่องลุงต้อม channel วันนี้เราก็อยู่ที่วัดใต้องค์ตื้อ จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองครับ พามาชมวัดสวย อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว ของจังหวัดอุบลราชธานี นี่ นะครับ เดี๋ยวลุงต้อม channel จะพาเดินทั่ววัด วัดสวยอีกหนึ่งวัดของจังหวัดอุบลราชธานี ว้าว อยู่ใจกลางเมืองเลยครับ วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ไปเรามาดูกัน โอ้ไม้ตะเคียน โอ้สวยมากครับ สวยมาก สวยมาก เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยมากจริง ๆ ครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะ นมัสการแวะไหว้ทำบุญได้นะครับ ไปเดี๋ยวลุงต้อมพาไปเดิน ดูอีกที่หนึ่ง โอ้โห สวยงามมาก โอ้ อลังการมากเลยครับ เดี๋ยวเดินรอบวัดสักรอบหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยมา เข้าไปไหว้พระใหญ่กันครับ โอ้โห สวยงามครับ สวยงาม กำลังบูรณะ ด้านนี้กำลังบูรณะ ผ่านไม่ได้ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีก เราอ้อมไปเข้าอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้กำลังบูรณะ โอ้โห อลังการมาก เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยมากครับ เปิดปิด เข้าได้ไหมเนาะโอ้เข้าได้ ไปไหว้ พระใหญ่องค์ตื้อกันก่อนนะครับ ยินดีต้อนรับนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ไปเข้าไปข้างในกันครับ ขอพรท่านก่อน ขอให้ผ่าน 4,000 ชั่วโมง ผู้ติดตาม 1,000 คน สาธุ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับ ไป ถ่ายมุมอื่นต่อ โหสวยงามมาก ไปครับไปดูอีกมุมหนึ่งกัน โอ้โห สวยงามมาก บรรยากาศร่มรื่นมาก ไปกลับ ใครที่ผ่านไปผ่านมา แวะได้นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ สวยงามมากครับ ฝากกดติดตามช่องลุงต้อม channel ด้วยนะครับ ทุกคน เพิ่งหัดทำเรียวๆเลยครับ ยังตัดต่อไม่เป็น ถ่ายแบบนี้ไปก่อน ตัดต่อเป็นเดี๋ยวค่อยตัดต่อใหม่ กำลังฝึกตัดต่ออยู่ สวยงามมากครับ โอ้โห สุดยอด ไปแล้วครับพี่น้อง ร้อน เดินทั่ววัด โอ้โห เป็นวัดที่สวยงามมากจริงๆครับ ดูนะครับ ไปแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องลุงต้อม channel ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ร่ำรวยเงินทอง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆไปครับ